สวัสดีค่ะพี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันในวันที่ 18 เมษายน พ.ศ. 2567 อากาศฮ้อนฮ้อนพี่น้อง ได้ยินว่าพายุสิเข้าเด้จ้ะ ว่าพายุฤดูร้อน แต่กะบ่ตกพี่น้อง ฮ้อนโพดโพบักโมบักเขียบ ดูแลสุขภาพร่างกายเด้อพี่น้อง อันฮีทสโตรกนี่เป็นหลายเป็นคักเป็นแน่ค่ะ กะเห็นข่าวกะคนเสียชีวิตหลาย กะด้วยความเป็นห่วงเป็นใยเนาะ จิบน้ำบ่อยๆ พี่น้อง อย่าให้ร่างกายขาดน้ำจ้า พยายามอย่าออกแดดจัดเด้อพี่น้อง อยู่ในฮ่มก่อนค่ะ อย่าเฮ็ดงานกลางแจ้งหลายค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยความเป็นห่วงเป็นใยจ้า เอาพี่น้อง คลิปนี้กะมีตัวเลขมาฝากมาต้อนคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย กะย้อนว่าคนมักตัวเลขเนาะ หลักสิบล่างแม่นๆ งวดนี้หลุดพี่น้อง เนี่ยค่ะ ที่เห็นอยู่นี่ละจ้ะ จากที่เดินดีเนาะค่ะ งวดวันที่ 1 กุมภากะเข้าคือ 09 งวดวันที่ 16 กุมภากะเข้าคือ 43 งวดวันที่ 1 มีนากะเข้าคือ 79 ค่ะ งวดวันที่ 16 มีนากะเข้าคือ 7 คือ 78 1 เมษากะเข้าไปที่ 9 คือ 90 จ้ะ 16 เมษาหลุดพี่น้อง ให้มา 356 หลุดพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ เลข 9 มันมาโพดโพบักโมบักเขียว 9 ทั้งบนทั้งล่างเลย คันทิ้ง 9 คือสิบ่ได้กินได้อยากพี่น้องจ๋า 79 นี่ออกดูดูดู ออกดูคักจ้า ปีหนึ่งออกสามเทื่อแล้วนี่ ทันได้สิ้นปีอยู่จ้า ถือว่างวดวันที่ 16 เมษายนนี่หลุดเด้อค่ะ งวดนี้หลุดจ้า ออก 79 เนาะค่ะ เดี๋ยวเอาปากกามาเขียนค่ะ งวดนี้หลุดออก 79 เด้อค่ะ แต่ว่าทางเอฟซีใจดี ทาง ก.ท.ม. เพิ่นส่งมาให้แล้วจ้ะ เพิ่นส่งมาให้สาวบ้านนามื้อนี้ล่ะ สู้ต่อเพิ่นว่า หลุดงวดนี้งวดเดียวกะสู้ต่อค่ะ กะตามนั้นล่ะค่ะ ตัวเลขมีเข้ามีหลุดเนาะค่ะ สาวบ้านนากะย้ำคือเก่าว่าเป็นแค่แนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม กะยังเว้าคือเก่าว่าหยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้อง บ่ได้ว่าสิออกล้านเปอร์เซ็นต์ พันเปอร์เซ็นต์ แสนเปอร์เซ็นต์ไปจั่งซั้นจ้ะ กะยังย้ำคือเก่า เล่นให้มีสติค่ะ ชมรมคนรักตัวเลขเนาะ มักตัวเลขค่อยนำมาเว้ามาฝากมาต้อน เอางวดนี้สิให้ไปเบิ่งค่ะ ในงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ทาง เอฟซีใจดีเพิ่นฝากมาให้แล้วพี่น้อง เพิ่นฝากเพิ่นต้อนมาให้แล้วจ้า นี่เด้อค่ะ เพิ่นเขียนมาหาสาวบ้านนา หลักสิบล่างหลุด ว่าซั่นว่า เป็นงวดแรกเด้อที่หลุดจ้ะ ตามต่ออีกจักงวดเด้อเพิ่นว่าเนาะค่ะ หลักสิบล่างตามต่ออีกเพิ่นว่า งวดนี้เนาะค่ะ งวดในวันที่ 2 นี่เพิ่นให้มาจั่งซี้เด้อค่ะ มี 0 มี 2 มี 3 มี 0 มี 2 มี 3 ขอให้โชคดีค่ะ รวยๆ ปังๆ สู้ต่อเนาะ ก็ขอบบุญขอบคุณทางเอฟซีใจดีเนาะค่ะ ทาง กทม. ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อนค่ะ ก็ถือว่าเดินดีมาหลายงวดติด เพิ่งหลุดงวดนี้งวดแรกสำหรับหลักสิบล่างเนาะค่ะ เอาพี่น้อง เดี๋ยวสาวบ้านนาสิเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจน เบิ่งให้เข้าใจ ฟังให้จบ ก่อนสินำไปลงทุนเด้อจ้า งวดในวันที่ 2 เนาะค่ะ วันที่ 2 พฤษภาคม คือเดือน 5 67 ค่ะ เพิ่นให้มามี 0 มี 2 มี 3 ตามนี้เลยจ้ะ ผู้ใดมักชุดใดจัด คือหลักสิบล่างเด้อค่ะ งวดนี้ก็เป็นอีกงวดหนึ่งที่เพิ่นหยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน ตามต่อเนาะค่ะ งวดหว่างหั้นก็หลุด เบิ่งตามสถิตินี่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดสถิติไว้ให้อยู่ค่ะ สาวบ้านนาก็เขียนตามเพิ่นเนาะ ผู้ใดมัก ผู้ใดมีโตดีโตเด็ดเนาะค่ะ ของงวดวันที่ 2 พฤษภาคม 67 ถ้ามีตัวเดียวแข็งๆ จับใส่เลยค่ะ มี 0 มี 2 มี 3 มี 0 มี 2 มี 3 หรือผู้ใดมีเลขดับตัดเนาะค่ะ ตัดภายในสามตัวนี่ก็คือตัดทิ้งเลยตัวใดดับเนาะค่ะเนาะ ก็คือเก่าล่ะค่ะ มักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ถืกปิดกั้นหนักอยู่เด้พี่น้อง ทั้งเจ้านายใหญ่จักเฮ็ดหยังผิดจ้ะ ก็ถืกปิดกั้น ถ้าสาวบ้านนาเว้าหลายยายไปก็ขอโทษขออภัยเอฟซีแฟนช่องเด้อค่ะ ถ้าบ่เว้าก็บ่เข้าใจเนาะ ถ้าบ่ฟังให้จบก็บ่เข้าใจคือกันจ้ะ ก็ถือว่าสถิตินี่สาวบ้านนาก็หยิบยกมาเว้าให้เบิ่งเนี่ยค่ะ เปรียบเทียบหลายงวดติดค่ะ งวดหว่างหั้นหลุด หลุดก็ว่าหลุดพี่น้องเนาะค่ะ ก็ตามนั้นสูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุด ก็พิจารณาเบิ่ง หรือว่าผู้ใดมีแนวทางอยากวางในช่อง สาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน ก็สามารถแอดไอดีไลน์ QR code เนาะค่ะ สาวบ้านนาก็ได้ปักคลิปก่อนนั่นค่ะ QR code ก็ปักให้แล้วเป็นไอดีไลน์ส่วนตัวเด้อค่ะ บ่มีไลน์กลุ่ม ช่องทางติดต่อเนาะค่ะ ช่องทางเบิ่งตัวเลขก็มีช่องทางเดียวคือช่องทางยูทูบเท่านั้น บ่มีช่องทางอื่น บางคนก็ถามว่าสาวบ้านนามีเพจบ่ บ่มีเพจเด้อจ้ะ มีช่องทางเดียวคือช่องทางยูทูบนะคะ ช่องทางติดต่อเนาะค่ะ หลายๆ เซียน หลายๆ อาจารย์ หรือเอฟซีอยากติดต่อก็ช่องทางไลน์นะคะ เป็นไลน์ส่วนตัวค่ะ คันว่าบ่ได้ทักทายไผก็ขอโทษขออภัย เพราะว่ากะหลายแนวหลายอย่างพี่น้องเอ๋ยค่ะ ถึงบ่สบายก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าเหมือนกับว่าอากาศมันร้อน ร้อนเกินไปเนาะค่ะ ก็เฮ็ดให้บ่สบาย ไข้นะคะ คือไข้อัด ไข้หวัด เจ็บคอ เสียงแหบ ไอเนาะค่ะ กลางคืนก็จะมีน้ำมูกจั่งซี้แหมค่ะ คืออากาศร้อนแฮงเนาะ ก็ตามนั้นก็เว้าย้ำคือเก่าว่า ให้พี่น้องแฟนช่องเอฟซีดูแลสุขภาพร่างกายเนาะค่ะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวแล้วค่ะ ก็ให้พิจารณาเบิ่งเนาะ สาวบ้านนาหยิบยกเนาะค่ะ ตัวเลขหลักสิบล่าง ทางเอฟซีใจดี กทม. ได้แบ่งปันมาค่ะ คลิปนี้ก็บ่เว้าหลายใหญ่ไป ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย จับงานหยังเป็นเงินเป็นทองเด้อ สุขภาพร่างกายแข็งแรง เงินไหลกอง ทองไหลมาเนาะค่ะ ก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
หา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สา